ต้องขยันและอดทนอีหลีเด้อพี่น้อง
แม่นไปเห็นแต่ความสำเร็จส่วนมากไปถ่ายแต่ความสำเร็จแต่ว่าคือจริง
ครับ ครับผม
ๆ แล้วนี่
บ่มาเห็นตอนเราเฮ็ด
โอ้ย ตอนเฮ็ดนี่อุปสรรคมันหลาย
ครับ สั่วสิได้เนาะพ่อเนาะ
เพื่อสิได้บ่แม่นธรรมดา คันเราสิจ้างเขานี่บ่ มื้อละสามร้อย สามร้อย เราสิเอาเงินไสมาจ้างเขา
ครับผม
เพราะว่าเราบ่ รายได้เราทันละเข้าบ่ล่ะ
อืม
อาศัยว่าปลูกเทื่อเดียวเราเก็บผลผลิตยาวนะ
โอ้ เห็นผลผลิตยาวเลย
บ่ต้องมาเออ บ่ได้ปลูกหลายเทื่อ
ยากแหน่ก็ต้องอดเอา
มัน แม่น
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผม เพราะว่าพ่อเพิ่นจะปลูกบักสีดาหรือว่าฝรั่งนะครับพี่น้องเนาะ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านหนององนะครับเด้อ ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวน้องก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นนี่ครับ พ่อครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม พ่อชื่อพ่อหยังนอ
ชื่อนายเสาวฤทธิ์ ผสมวงศ์
ครับผม พื้นที่ของเฮานี่ประมาณจักไร่ครับพ่ออยู่นี่
ประมาณสามไร่
สามไร่เนาะพ่อเนาะ
สามไร่ เฉพาะปลูกฝรั่งนี่สามไร่
ครับ
ครับ
โอ้ เฮาแบ่งเอามาปลูกฝรั่งนี่ประมาณสามไร่
ครับ
แล้วก็เหลือเฮ็ดนานำ
เหลือเฮ็ดนา แล้วก็ปลูกบักเขียบอีกสามไร่
ครับผม เพราะว่าแปลงนี้เฮามาเบิ่งช่วง ช่วงกำลังปลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับช่วงกำลังปลูก
นี่ประมาณจักเดือนพ่อบาดนี้บักฝรั่งเฮาได้ขนาดนี้
อันนี้ อันนี้สามเดือนเต็มแล้วครับ ฝรั่งนี่สามเดือนเต็มเลย
โอ้ เฮามาปลูกฝรั่งนี่คือสามเดือนเต็มแล้ว
ครับผม เริ่มปลูกวันที่สิบ สิบหก สิบหกพฤษภา
โอ้ ครับ
อันนี้ก็วัน วันที่อะไร ยี่สิบเก้าหรือเท่าไหร่ ก็สิสามเดือนกว่า
ครับ ที่ไปที่มา เฮาสิมาปลูกบักฝรั่งนี่เป็นจั่งใดพ่อที่ไปที่มาเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
อืม ไปที่มาคือแต่ก่อนนี่ ไอ้ ทำมาหากินอยู่กรุงเทพ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวมันไก่ บัดนี้ พิษเศรษฐกิจ มันบ่ดีแล้วก็มัน กับอายุหลายแล้วก็เลยคิดว่าอยากกลับคืนมาสู่บ้านเกิดนะ
ครับผม
สิมาพักผ่อนนำแล้วก็ ก็สิมาจั่งใดล่ะ
ส่ำบั้นปลาย
เออ บั้นปลายชีวิต
ครับ ก็เลยว่าอยากหวนกลับมาอยู่บ้านเรา
เออ อยากกลับมาอยู่บ้านเรา
ครับ โอ้ ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของพ่อเลยบ่ครับอยู่นี่
ครับ พื้นที่ของพ่อเองเลย
อ๋อ แต่กี้ก็เฮ็ดแต่นาอย่างเดียว
เออ แต่กี้เฮ็ดนา
ครับ บัดนี้เราคิดจั่งใดก็เลยอยากมาปลูกบักฝรั่งใส่พื้นที่นาของเรานี่บัด
คือเราบ่มีพื้นที่
อ๋อ
เราบ่มีพื้นที่ไร่ เรามีแต่พื้นที่นากับเป็นป่า
ครับ
เราก็มารื้อป่านำแหน่
อือ ๆ ๆ
ก็มีแต่ที่นา
เราถมบ่นี่พ่อนี่
ก็มีแต่ เออ ก็เลยมาถม
ครับผม เราก็เบิกป่าออกแล้วมาถมที่
ถมที่
ก่อนสิได้มาปลูกฝรั่ง
ครับ
บัดนี้เราจั่งใดพ่อเราจั่งได้มาคิดปลูกบักฝรั่งบาด
ปลูกฝรั่งนี่ผมเบิ่ง พืชเศรษฐกิจ ผมเข้าไปเบิ่งว่าพืชเศรษฐกิจมีหยังแหน่ที่ทำเงินเร็ว มันก็มีอยู่หลายหลายอย่างอยู่ แต่ว่าผมเลือกเอาฝรั่ง
ครับ
ฝรั่งนี่ปีหนึ่งมันสิเก็บผลผลิตได้ผมว่านะไอ้ผมเบิ่งอะ
อืม ครับ
กับการดูแลรักษากันหยังมันก็มันก็บ่ยากปานใดผมก็เลยอยากปลูกฝรั่ง
อ๋อ ครับ
แล้วก็สองญาติพี่น้องอยู่เพชรบูรณ์เพิ่นก็เฮ็ดสวนฝรั่งอยู่แล้ว ก็เลยไปเบิ่งงานเบิ่งหยังก็เลยมีแนวคิดว่าเออปลูกฝรั่งเพิ่นก็เลี้ยงครอบครัวได้นะ
ครับ
ผมก็เลย
โอ้ เรามีแนวทางอยู่แล้ว
แม่น
พี่น้องเนาะ
ครับ
เพิ่นปลูกฝรั่งอยู่พู้น
ครับผม
ก็เลยคิดว่าอยากเอามาปลูกอยู่บ้าน
แม่น
เราเบิ่งแหน่
ครับ
ครับ โอ้ เพราะว่าเรามีพื้นที่นาอยู่แล้ว
ครับผม
อู้ บาดนี้มาปลูกเป็นจั่งใดครับพ่อบาดนี้ เกินคาดหมายบ่
อ้าวบ่แม่นก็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 ยังบ่รู้ว่ามันสิไปได้ดีปานใดครับ
<laughs> อ๋อ
เพราะว่าเราบ่มีความรู้หยังเราก็
อือ ๆ
อาศัยศึกษาใน YouTube แหน่โทรไปถามพี่น้องแหน่
ครับ
ก็
โอ้ ตรงนี้ก็คือเราปลูกนี่สามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้วครับสามเดือน
ตั้งแต่ปลูกมา
ครับ น่าสิสามเดือนเต็มตัวเพราะว่าต้นนี้ปลูกปลูกทีหลังครับผมนี่
ครับ อืม เริ่มแรกฝรั่งนี่ เรากล้าหรือว่า เอาต้นเพิ่นมาปลูกพ่อบาด
เอาต้นเพิ่นมาปลูกครับ
อ๋อ เป็นต้นตอนบ่พ่อ
ต้นตอน
ครับผม ต้นตอนนี่เราเอามาชำไว้ก่อนบ่หรือเอาได้มาปลูกเลยบาด
เอามาชำไว้ก่อนครับ
ครับ เรา เราเอามานี่เรา เราสั่งจากไสพ่อบาด
อันนี้สั่งมาจากได้หลายเจ้าเด้อครับ สั่งมาจากราชบุรีก็มี
อ๋อ
มาจากนครปฐมก็มี จากสมุทรสาครก็มี เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเจ้าใดดีนะ
อืม
เพราะว่าเราก็บ่ได้สั่งเทื่อละหลายหลายเราสั่งเอาเทื่อละร้อยละร้อย
ครับ
แล้วบัดเราก็มาเปรียบเทียบว่าเจ้าใดดีกว่ากันเราก็มาเลือกสั่งทีหลัง
ครับ เป็นพันธุ์หยังครับบาด
มันสิมีพันธุ์กิมจู แป้นสีทอง
อืม
ตัวนี้แป้นสีทอง
ครับ
อันนี้เป็นสุยมี่
อ๋อ สลับกัน
ครับ อันนั้นเป็นกิมจูเบิดเลยครับบัด
ครับ โอ้ โซนทางพู้นเป็นกิมจูเบิดเลย
ครับ ครับ
ตรงนี้คือ
สุยมี่
สุยมี่
ครับ
สุยมี่นี่เราสิปลูกเป็นแถวจั่งซี้หรือว่าไปจั่งซี้
บ่จากนี้ไปเป็นสุยมี่เบิดเลยครับ
อ๋อ โอ้ นี่จะคั่นไว้จั่งซี้
ครับไป
ครับ สุยมี่นี่ประมาณจักต้นครับบาด
อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
<laughs>
หก เจ็ดแปดเก้า
แถวเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
สิบ สิบเอ็ด เก้าสิบเก้า
อืม
รอบประมาณร้อยต้นนี่
ครับ โอ้ เรามาทดลองเบิ่ง
เอามาทดลองเบิ่ง
เบิ่งว่าพันธุ์หยังที่เหมาะสมกับพื้นที่เรา
แม่นครับ
ครับผม บาดนี้ตรงนี้ก็คือเราปลูกเริ่มแรกนี่เราปลูกจั่งใดพ่อบาด
เราก็ปลูกธรรมดาครับ เราก็ปลูก ปลูก เรา ต้นนี้ผมว่าพื้นที่ผมต่ำ ผมก็เลยเอาตั้ง
อืม
บ่ได้ขุดหลุม
ครับ
ผมเอา ปลูกแบบ ไอ้ตั้งเลย
โอ้ ตั้งแล้วคูนดินใส่เลย
ตั้งแล้วดินกลบเลยครับ
ครับผม อู้ เพิ่นกำลังแตกยอดเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เรา เราปลูกแล้วนี่เราได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังบ่พ่อ
ตอนปลูกนี่บ่ได้ใส่หยังเลยครับ
ครับ
บ่ได้รองพื้นรองหยังเลย เพราะว่า
อ๋อ
เอ่อ ตามที่เบิ่งใน YouTube หรือหยัง แต่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องอันนี้ ย้านรากมันเน่าเพิ่นว่า
อ๋อ ครับผม ก็เลยให้เพิ่นติดก่อน
ครับ เดือนหนึ่งผมค่อยใส่ปุ๋ย
ครับ
ก็ใส่ปุ๋ยก็ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนี่
อืม
ช้อนหนึ่ง แล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยชีวภาพ
ครับ
กำมือหนึ่ง
โอ้ ใส่ผสมกัน
ครับ ก็ใส่แบบตามที่ศึกษาใน YouTube คือขุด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 แล้วเราก็เอาโรย
ครับผม ระยะห่างนี่พ่อบาดของเรา
ที่แรกระยะห่างใส่ปุ๋ยนี่เราใส่ เราห่างออกจากอันนี้มันประมาณคืบหนึ่งนี่ล่ะ
โอ้ คืบหนึ่งจากต้นเราค่อยใส่
อืม เออ รอบแรกเราก็
ครับ
เราก็เบิ่งตามพุ่มมันน่ะ
อือ ๆ ๆ ๆ
พุ่มมัน ทรงพุ่มมันฮอดไสเราก็ใส่ฮอดหั้น
ครับ โอ้ เบิ่งใบเพิ่นนี่
ครับ เบิ่ง เบิ่งทรงพุ่ม
ครับผม ทรงพุ่มเพิ่น
ก็
บาดระยะห่างของต้นของเรานี่เดะพ่อ
ระยะต้นนี่สองเมตรครับ
โอ้ ระยะต้นนี่สองเมตร
ระยะแถวนี่สองเมตรห้าสิบ
โอ้ คือระยะต้นนี่สองเมตร แล้วก็ทางพู้นสองเมตรห้าสิบ
ครับ เออ ระยะแถวสองเมตร
ครับ
ห้าสิบ
เราเฮ็ดไว้ประมาณนี้เพื่อให้เราเข้าไปได้บ่พ่อ หรือจั่งใดบัด
คือที่ตามที่ผมไปเบิ่งของญาติอยู่ อยู่เพชรบูรณ์มา
ครับ
เพิ่นปลูกนั่น เพิ่นปลูกสองเมตรคูณสองเมตร
อืม
แต่ว่าก็ เพิ่นก็ เพิ่นก็ดีอยู่ แต่ว่ามันก็ผมไปมองเบิ่งว่ามัน มันระยะแถวมันอยากเข้าไปยากเก็บยาก
โอ้ มันสิถี่จักหน่อย
แต่ว่าเพิ่นนั่น เพิ่นปลูกแนว แนวนั้นก็คือหมายความว่าเพิ่นสิคุมดินเอ๊ย
โอ
คุมห้ญ้า
คุมหญ้า
เพิ่นสามารถคุมหญ้าได้เลย เพราะว่าถ้าต้นโตปุ๊บนี่หญ้าสิบ่มีเลยครับ
ครับ อ๋อ
หญ้าสิบ่มีเลย
ครับ
แต่ว่าผมมาทดลองเบิ่งว่าปลูก ผมสิคุมได้คือเพิ่นบ่
อืม
ถ้ามันต้นใหญ่แล้วผมก็สิปล่อยให้มันคุม
ครับ เพราะว่าเราก็สิอาศัยเพื่อใบเพิ่นออก
แม่น
อุ้มเพิ่นออกเนาะ
ก็ต้นหนึ่งก็สิอยู่
อ๋อ
กึ่งกลางกันนี่ล่ะ
ครับครับ บาดในช่วงนี้เพิ่นแตกใบจั่งซี้ สามเดือนมานี่เราสิแต่งกิ่งแต่งหยังให้เพิ่นบ่พ่อ
เริ่มแต่งมันตั้งแต่ ตั้งแต่ไหน ตั้งแต่สองเดือนแรกแล้วล่ะครับ
โอ้ สองเดือนแรกที่เพิ่นแตกใบ
ครับ แตกกิ่งมาเราก็
ครับ
เริ่ม เริ่ม เริ่มตัด ต้น ไอ้ กิ่งข้างล่างมาก่อน
อ๋อ เริ่มแรกตัดออกเลย
ครับ เราก็ตัดนับห้าคู่ใบ
ครับ
เราก็ตัด
บาดนี้ช่วงนี้พ่อสิปล่อยเอาหน่วยบ่พ่อบาด
อันนี้ถ้าได้สามเดือนนี่ ให้ตัดแต่งกิ่ง
ครับ
ตัดกิ่งกิ่งกิ่งข้างล่างที่มันที่มันยาว
อืม
กิ่งให้เพื่อหยังเพื่อให้กิ่งมันใหญ่ แล้วก็ให้มันแตกดอก
ครับผม
เอ้ยมันแตก แตกใบ แตกกิ่งขึ้นมาใหม่สร้างกิ่งขึ้นมาใหม่มันสิมาพร้อมเหมือนกับ เดือนที่สี่มันสิมาเป็นกิ่ง
ครับ
พร้อมดอก
อ้อ
ตามตามตามที่ศึกษาเพิ่น
ครับเพราะว่าเราศึกษามาหลายแล้ว
ครับ เอ่อเดือนที่ห้ามันก็สิเป็นหน่วยเป็นเป็นเป็นดอกเป็นเป็นหน่วยขึ้นมาเด้อบัด
ครับ
เดือนที่หก มันก็สิเป็นหน่วย พร้อมห่อ
โอ้ ระยะเวลาของเพิ่นนี่ประมาณหกเดือน
เออเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนนี่มันสิมาพร้อมห่อ
ครับ พร้อมห่อเลย
ห่อเฮาก็สิเฮาสิเฮาสิไล่ห่อตั้งแต่ข้างข้างล่าง
อ๋อครับ
ข้างบนเฮาก็ปล่อยให้มันใหญ่
ครับ เรานับไปอีกประมาณ
นับไปอีกประมาณเดือนที่แปดเดือนที่เก้ามันก็สิพร้อมเก็บเกี่ยว
ครับ โอ้ เราจั่งมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ เพราะว่าหั้นนี้ก็คือเราเบิ่งเทื่อที่สองแล้ว
ครับ
เทื่อที่สองนี่คือเรามาเบิ่งรอบแรกตอนปลูก
ครับว่า
รอบสองนี่คือเราเริ่มจะเอาหน่วยแล้วบาด
ครับว่ามันสิเฮ็ดคือเพิ่นได้บ่นะ
ครับผม
เออ กำลัง
จะเริ่มสามเดือน
ครับ
จะเอาหน่วยแล้วบาด
ครับสิเอาหน่วยแล้วครับ
เนาะพ่อเนาะ ทั้งเบิดของเรานี่จนสุดฮอดพู้นประมาณจักต้นพ่อบาด
มันอยู่ประมาณ พันสองร้อยต้น
โอ
มันสอ้งพันพันสองร้อย
พ่อคือปลูกหลายแท้ครับบาด
<laughs> ปลูกเพื่อเพื่อหยังเขาปลูกหลายว่าติหนึ่ง
<laughs>
มันค่อยบ่เสียโอกาส
อ๋อ
ผมว่า
ได้ปลูกแล้ว
แม่นได้ปลูกแล้วมันก็บ่เสียโอกาสสอง คันเราปลูกน้อยเราไปตลาดมันก็พอกระเทินผมว่า
อืม ถ้าได้เฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดหลายหลายเลย
เออเพราะว่าเราเราต้องการปลูกเป็นเชิงพาณิชย์นำนะ
ครับผม
ความคิดอะว่า ให้มันมีรายได้ เป็นกอบเป็นกำคือคนว่า
ครับ ครับ
เพิ่นเฮ็ดได้เราก็อยากเฮ็ดนำเพิ่นเบิ่งนะ
ครับผม
เพราะว่าพี่น้องมันก็ปลูกหกไร่จั่งซี้เราปลูกเอาครึ่งหนึ่งของเพิ่น
อืม ครับซะก่อน <chuckles>
<laughs> บ่แม่นเราสิเอาหลายคือเพิ่นเราปลูกเอาครึ่งหนึ่งของเพิ่นก็พอนะผมว่า
ครับผม อืม ครับ พอเรามาทดลองเบิ่งแล้วถ้ามันดีก็ข้างข้างยังมีอีก
แม่นมันได้ผลจริงๆผมก็สิปลูกหงปอสือกับ หงจนสือ
ครับ
สองพันนี่
ครับผม
กับแดงศรีสะเกษ
ครับผม โอ้ ฟังเว้าอยู่ในนี้มีจักสายพันธุ์ล่ะพ่อบาด
อันนี้มีอยู่ สามสาม สามสายพันธุ์อยู่นี่
โอ้ พ่อครับ บาดนี้เราลงทุนกับ ปลูกฝรั่งเรานี่เบิดเงินหลายบ่พ่อ
ลงทุนบ่หลายหรอกครับแต่ว่าผมนี่มันมัน ผมนี่ คือพื้นที่ผมบ่พร้อมมันก็เลยกลายเป็นว่าลงทุนหลาย
อ๋อ ครับผม
เพราะผมต้องมาถมที่
เราต้องเริ่มเฮ็ดใหม่เบิดเลย
เออมารื้อป่าจั่งซี้มันก็เลยเป็นลงทุนหลาย แต่ว่าคันลงทุนเฉพาะระบบน้ำนี่ คันมันมีไฟฟ้าแล้วนี่มันสิบ่แพงเลยถ้าเรามีไฟฟ้านี่สิบ่แพงเลย
อ๋อ ครับ
ถ้าใช้ไฟฟ้านี่เจาะโซลาร์เซลล์เจาะแล้วก็ใช้ปั๊ม
ครับผม
ปั๊มสองแรง
โอ้ ตรงนี้คือเราใช้โซลาร์เซลล์บ่พ่อนี่
อันนี้ผมใช้โซลาร์เซลล์เพราะว่าผมอยู่ไกลไฟฟ้า
อ๋อ อ๋อ ๆ ๆ ไกลจากหมู่บ้านเนาะ
เออ ไกลจากหมู่บ้าน
โอ้ ตรงนี้คือเราระบบน้ำของเรานี่คือแผงโซลาร์เซลล์เลย
โซลาร์เซลล์เลย
ครับ บ้านเราก็มาเดินสายน้ำสายนี้ทั้งเบิดเลย
ครับ สายน้ำนี่ผมลงทุนประมาณ ประมาณเจ็ดพัน
โอ้ เราต้องมาวางแผนไว้ก่อน คือเราเปิดน้ำปึ๊บ เราบ่ได้ย่างหดยากเลยติหนิ
บ่ครับ เราก็ต้องการ เรา ถ้าน้ำ มัน มันบ่คือไฟฟ้าเนาะ มันมันเป็น
ครับ
มันอาศัยดวงอาทิตย์ถ้าแดด
อืม
แดด แดดบ่มีเมฆบังปึ๊บนี่เราก็นับเลย เราสิรดจักสาย เรารดสิบห้าสาย
อืม
สิบห้าสายคือจั่งซี้ เนี่ย สิบห้าสายหรือว่า
ครับผม
หรือว่าเราต้องการให้ ให้ ให้มันกว้าง
เราก็เราก็ปรับเอา
ปานใด ถ้าเราใส่ปุ๋ยใหม่เราก็ให้มันกว้างอยู่เมตรหนึ่ง
อ๋อ
ตามที่เรารอบใส่ปุ๋ย
ครับผม
ถ้า ถ้าเรารดดินซุ่มแล้วปึ๊บ เราก็ต้องการว่าเราสิคุมหญ้านำ
อ๋อ
หญ้าเราก็เปิดเฉพาะวงล้อม
ครับผม
เอาห้าสิบเซน รอบห้าสิบเซนพอ
โอ
เพื่อบ่ให้
้
เพื่อบ่ให้ดินมัน มัน มัน มันซุ่มไป ไปไกล
ครับผม คือเรา
ให้มันซุ่มอยู่
แทงสายไปเรียบร้อยทั้งเบิดแล้ว เวลาเราอยากเปิดก็เปิดนี่ได้เลย
ครับ คันเราเปิดเรา มันมีตัวเปิด
อ๋อ เปิดไปแล้วก็น้ำพุ่งขึ้นเลย
ครับ ครับ น้ำมันก็สิเป็นอันนี้เลยครับ
ครับผม
อันนี้เขาเอิ้นนิมิตสปริงเกอร์ บ่แม่น
อ๋อ
บ่แม่น บ่แม่นสปริงเกอร์ใหญ่เดะ
ครับ เรา ละเป็นส่ำละออง
แม่นแม่นเรา
อ๋อ
มันก็ใช้ประมาณสิบห้านาทีมันก็
ครับ
ซุ่มแล้วครับ
ครับผม
แต่ แต่ละแต่ละรอบรอบ
ช่วงนี้บานนี้เราได้มียาฉีดแมลงบ่พ่อบาด
อันนี้มันสิมีแมลงมากวนก็คือ แมง แมงหยัง แมง แมงกินนูนมูล ลางเพลี้ยแล้วมันลง
ครับ
ผมสิเอาบ่อยู่อยู่เดี๋ยว
บ้านเราเอาหยังครับพ่อบาด ไล่เพิ่น
ผมเอาหยังล่ะ เอาเซฟวินแปดห้าใส่
อ๋อ
แต่ว่าฆ่าเพลี้ยบ่ตายปานใด
ครับผม คือ
แต่ว่าแมงกินนูนมูลนั่นตาย
คือเราเริ่มจะเจอปัญหาแล้ว
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่ปลูกมา
ตั้งแต่ปลูกมา
ครับ โอ้ เพิ่นเริ่มจะมีเพลี้ยมา
นี่ นี่เพลี้ยแป้ง
อ๋อ เพลี้ยแป้ง ครับผม
ผมฉีดยาอาทิตย์หนึ่งฉีดเทื่อหนึ่ง เจ็ดมื้อฉีดเทื่อหนึ่ง
อืม ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือ
มันหน้าฝน
หน้าฝนก็เลยมีศัตรูพืชแหน่จักหน่อย
ครับ
เป็นเพลี้ยเนาะพ่อเนาะ
มันก็ตาย
อืม
ต้นตายบ่เบิด
ครับ โอ้ นี่ก็คือเราตัดแล้วก็จะแตก
ครับ ตัดแล้วมันก็สิแตกยอดครับตอนนี้
ยอด ครับผม ม้วนนี้ก็ส่ำกันไปเบิดเลย
แม่นครับมานี่
สามเดือน
อีกสี่เดือนนี่มันก็สิขึ้นมันก็สิมันก็สิใหญ่ส่ำพี่
โอ้ใหญ่แล้วก็สิพร้อม
มันก็สินับมันก็คู่ใบที่สามมันก็สิมาพร้อมกับตาดอกเลยตอนนี้
อ๋อ ครับผม
พอเดือนที่ห้ามันก็สิเป็นดอกเดือนที่ห้าเดือนที่หกมันก็สิเป็นดอกเป็นหน่วยเราก็สิได้ห่อครับ
ครับ เราก็เริ่มห่อเลยถ้าเป็นหน่วย
ครับ ครับเราก็สิคิดว่าสิไปเบิ่งอีกว่ากิ่งหนึ่งเพิ่นสิเอาไว้จักหน่วย
ครับผม
ว่ากิ่งมันสิใหญ่ปานใดอันนี้ก็เริ่มกิ่งเริ่มใหญ่แล้วครับ
อืม ครับโอ้เราก็ต้องเราก็ต้องศึกษามานำคือกัน
กิ่งกิ่งเริ่มแข็งแรงแล้วล่ะ มา <laughs> ศึกษากับ
<chuckles> ครับผม
เฮาสิเฮ็ดหยังผมก็เบิ่ง
อืม
กลับไปบ้านผมก็ไปนอนเบิ่ง
ครับผม
นั่งเบิ่งตื่นขึ้นตีสี่ตีห้าก่อนสิมานี่ผมก็เปิดเบิ่งก่อนก็มา
<chuckles> บ่พ่อ
มื้อนี้เฮาสิไปเฮ็ดหยังเฮาก็ไปเฮาเฮาก็ไปถามเขาก่อน
โอ้ ครับเพราะว่าบ้านนี้เราช่วงช่วงนี้ของเราเรากำลังเริ่มปลูกเริ่มกำลังสามสี่เดือนนี่พอมาอยู่สวนนี่พ่อว่าเมื่อยบ่
เฮาไปไปเปิดเบิ่ง เมื่อยเรื่องเมื่อยเมื่อยครับเมื่อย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 แต่ว่าเฮาก็บ่ว่าเฮาก็บ่ได้ว่าหยังล่ะเฮ็ดเอาเป็นเอาตายเฮาก็คันเมื่อยเฮาก็เซาพักผ่อน
อ้อ ครับ อ๋อครับผม
แดดแรงเฮาก็พาลูกพาเมียอยู่ร่ม
ครับ
ยามมื้อแลงเฮาก็พอมาเฮ็ดหรือว่าคันมันเร่งด่วนคือใส่ปุ๋ยใส่หยังให้ให้มันทันรอบกันก็อดเอาลางเทื่อก็ร้อนแหน่มันก็ต้องอดเอา
อ๋อ ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือช่วงกำลังเราจะปลูกแล้วก็กำลังจะได้ดอก
เพราะว่า ข้าวก็ใส่ปุ๋ยเป็นรอบเดือนหนึ่งใส่เทื่อหนึ่งเดือนหนึ่งใส่เทื่อหนึ่งครับ
ครับผม ครับเราจั่งเบิ่งของพ่อไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
<chuckles> เพราะว่านี่แหละครับพี่น้องคนขยันครับเบิ่งพ่อเริ่ม
โอ้ โอ้แม่นคนขยัน
มาเฮ็ดตั้งแต่ปลูกตั้งแต่น้อยๆเด้อพี่น้องเด้อนี่แล้วแล้วก็ช่วงนี้ล่ะเริ่มแล้วเริ่มจะเอาดอกเอาหน่วยแล้วครับบานจั่งจะพาพี่น้องมาเบิ่งตอนพอจะได้ห่อหน่วยอีกเทื่อหนึ่ง
ก็ แม่นค่อยมาเบิ่งฮอดหน่วย
ครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็คือเป็นสวนอีกหนึ่งแปลงที่ให้พี่น้องได้มาเรียนรู้นำกัน
ครับ
ตั้งแต่ปลูกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
จนนี่ครับเบิ่งมาเบิ่งเทื่อนี้บานบู๊ยต้นของเพิ่นนี่
อันนี้เป็น
แตกอุ่มเลยงามแรง
เป็นกิมจูครับ
โอ้กิมจู
กิมจูไร้เมล็ด
ครับ อืมโอ้ไร่เมล็ด
ครับมันเป็น
เราลองปลูกเบิ่งนี่พ่อว่าอันใดพ่อบานสิเหมาะสมกับพื้นที่เรานี่พอปลูกปลูกมา
ผมว่ามันเหมาะสมหมดครับเหมาะสมหมดครับมันปลูกง่ายบักฝรั่งนี่ปลูกพันธุ์หยังก็ง่าย
สิใหญ่ไว บ่ อ๋อ บ่ได้เกี่ยวกับพื้นที่เลย
บ่ได้เกี่ยวกับพื้นที่เลย
สิเกี่ยวกับเราสิปลูกบ่
แม่นของผมนี่เป็นดินดินทรายล้วนๆนะครับนี่ผมเอาดินทรายมาถม
<laughs> บ่พ่อ อ๋อ
ฝุ่นขี้งัวก็บ่มี
บ่มีฮอดฝุ่นเลย
บ่มีฝุ่นมีหยัง ผมเอาตั้งแต่ปุ๋ยใส่กับปุ๋ยอินทรีย์
<chuckles> ครับ
ผมใส่
โอ
ผมอาศัยปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว
้ ครับ เรากำลังเริ่มมาปรุงดินใหม่
ครับ ปุ๋ยอินทรีย์นี่มัน มันดีอยู่เดะ
อืม
นี่ ดินนี่สิ สิบ่แน่นเดะ
ครับ
ใกล้ใกล้นี่สิบ่แน่นเลย
ครับ ครับ
บ่คือดินจั่งซี้ ถ้าดินจั่งซี้มันสิแน่น
อืม
แต่ว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์แล้วดินบ่แน่น
ดินร่วนชุ่ยบ่พ่อ
แม่น
พู้นเด้อพี่น้องเด้อ สุดพู้นเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอีกแปลงของพ่อนี่ยาวไกลแรง
<chuckles>
เพราะว่าเรามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งแล้วรอบนั้น
มันเป็น มันเป็นแปลงอันนี้
เบิ่งได้น้อยเดียวเนาะพ่อเนาะ
เอ่อ บ่หลายดอก สามไร่มันบ่หลายดอก
อืม แต่ว่ามันก็
แต่มันยาวคือจั่งคือหลาย
เป็นพื้นที่ยาว ก็เลยหลาย
แม่น คือจั่งคือหลาย
ครับ โอ้ นี่คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์
แม่นครับ
โอ้ สามแผงบ่พ่อ
สามแผง
ครับ
พร้อม พร้อมเจาะอยู่สี่หมื่นสาม
อืม เบิ่งครับพี่น้อง
เป็น เป็น เป็นสองนิ้ว
ครับ พร้อมใช้น้ำเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ ตรงนี้ก็คือที่พูนน้ำ อยากได้ยามใดก็ปล่อยเอาเลย
แม่นครับ
โอ้ ตรงนี้ก็คือพู้นพ่อเพิ่นเฮ็ดเถียงนาน้อยไว้นั่งเซาห่มเนาะพ่อเนาะ
<chuckles> ครับ
<chuckles> คือเวลานั้นเราก็แดดร่มลมตกค่อยมาเฮ็ด
แม่นเราบ่แม่นว่าเมื่อยกินยาพารามาเฮ็ดนี่บ่แม่น
หน้านี้ก็คือ
<laughs> ปวดเมื่อยนี่กินยาพารามาเฮ็ดนี่บ่แม่น
<laughs> ครับ อืม
บ่ได้ บ่ได้คุมเจ้าของปานนั้น
ครับ เป็นไดพ่อบ้านนี่ต่างกันบ่กับเราอยู่กรุงเทพกับมาอยู่บ้านเรา
มันต่างกันหลาย
ความแตกต่างของพ่อเป็นจั่งใด
ความแตกต่างเพราะว่าอยู่กรุงเทพนี่เราอยู่แบบ เราขายของเนาะ มันอยู่ในร่มมันสุขสบายเดะ
ครับ
มันบ่ได้เดือดร้อนหยังเดะ
ครับผม
แต่ว่ามาอยู่จั่งซี้มันตากแดด ตากฝนตากลม
อืม แต่ว่าเราก็อยากมา
อุปสรรคมันหลายกว่ากัน
เราอยากมาอยู่ตามความฝันของเรา
แม่นแม่นแม่น อยากกลับมาอยู่บ้านก็เลย
ครับ จั่งใดเราก็ต้องกลับมาอยู่บ้านอยู่แล้ว
ครับ ก็เลย
ก็เลยคิดว่านี่ล่ะภายภาคหน้าของเราเฮ็ดไว้
แม่น ผมว่าผมจริงจริงแล้วโครงการนี้ผมว่าสิเฮ็ดไว้ให้ลูกหลาน
อ๋อ
ถ้าผมเลิกบ่เฮ็ดทำแล้วก็สิให้หลานมาดำเนินการต่อ หรือว่า
อืม
ให้ลูกเขยมาเฮ็ดต่อว่าซั้นนะ
ครับ เพราะว่าเราเฮ็ด
คันเขาอยากเฮ็ด คันบ่อยากเฮ็ดแล้วก็แล้ว ผมก็สิ ถ้าเป็นผมเฮ็ดบ่ได้ผมก็สิรื้อ รื้อแล้วผมสิปลูกหญ้าเลี้ยงวัว
อ๋อ ครับผม
เฮ็ดเป็นฟาร์มวัว
เราต้องทดลองเบิ่ง
ครับ ผมว่าถ้าเลี้ยงวัวมันก็สิบ่ได้ บ่ คือสิ คิด คิดว่าคือสิบ่ยากเท่าเฮ็ดบักสีดานำเพราะแนวทางหนึ่งผมก็สิลองทดลองเลี้ยงวัวเบิ่ง
อ๋อ ครับ ข้างข้างเราก็สิทดลองเบิ่ง
ครับผมสิลองเบิ่ง
เรามีสองแปลงอยู่แล้ว
ครับ ว่าเลี้ยงวัวกับเฮ็ดบักฝรั่งนี่ตัวใดมันสิดีกว่ากันบ่
ว่าอันใดที่ โอเคต่อกัน
ครับ
อืม โอ้ ข้างข้างงัวพร้อมบ่นั่น
บ่แม่นงัวพี่น้องครับผมสิเลี้ยงวัวกลางน้ำ
อ๋อ โอ้
บ่แม่นเลี้ยงวัวแนวนี้
อืม
ผมสิเลี้ยงวัวกลางน้ำ
แบบใดพ่อบาด
งัวกลาง งัวเลี้ยงวัวมันสิมีอยู่สอง มีอยู่สามอย่าง หนึ่ง เลี้ยงต้นน้ำ สอง กลางน้ำ สาม ปลายน้ำ
อืม
คำว่าเลี้ยงงัว
ครับ
ผมสิเลี้ยงกลางน้ำ ต้นน้ำก็คือเลี้ยงเอาลูก
โอ้ ครับผม
กลางน้ำคือเลี้ยง เลี้ยงไอ้อายุเดือนหนึ่งไปหาสองเดือน
ครับ
ปลายน้ำคือพวกที่เอาไปขุนขายเขาเรียกว่าปลายน้ำ
อ๋อ ครับ ตรงนี้ก็คือเราสิเลี้ยงกลางน้ำเลย
เลี้ยงกลางน้ำสิให้คนเอาไปขุนขาย
ครับ โอ้ ผม โอ้ ตรงนี้ก็คือเรามาทดลองเบิ่ง เพราะว่าเราก็ยังมีอีกแปลงของเรา
เออตอนนี้ผม ครับ
ครับ ถ้าคือตัวนี้ไปได้ดี เราก็เอาตัวนี้ไว้ แล้วก็เฮ็ดตัวนั้นต่อ
ครับ ครับ
ใน เพราะว่าในความฝันของเรา
ครับ ผมว่าสิเฮ็ดอีกจัก ตอนนี้ผมอายุห้าสิบแปดปี
ครับผม
ผมก็สิเฮ็ดไปหาเจ็ดสิบปีแล้วก็สิเซาคิดว่านะ
โอ้บาดนี้ช่วงนั้นก็คือเราท่าเอาตั้งแต่ผลผลิตบาด
ครับ
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าสิลำบากแหน่แต่ช่วงนี้
เออ
ต่อไปบาดเพิ่นต้นใหญ่ต้นสูงเราก็สิได้อยู่ร่มเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ คือตอนนี้เราต้องเลี้ยงเพิ่นซะก่อน
แม่น ดายหญ้าดายหยังนี่ ผมว่าผมอยากเฮ็ดคือจั่ง จั่งพี่น้องอยู่เพชรบูรณ์เพิ่นเฮ็ดน่ะ
อ๋อ ครับ
เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด
แปลนบ่พ่อ
เพิ่นนี่สิบ่มีหญ้าพอต้นคือกับฝรั่งแถวสมุทรสาคร
อ๋อ ครับ
แม่นบ่
ครับผม
เห็นบ่เขาเจ้าสิบ่มีหญ้ามีหยังเลยเขาเจ้าจะได้
คือแนมมาให้เห็นแต่ต้นสีดาเลย
แม่น
แต่ว่าตรงนี้บ้านแปลนแปลนจั่งซี้พ่อได้ฆ่าหญ้าบ่หรือว่าสากเอง
ผมบ่ได้ ผมบ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลยเดะครับ
บ่ครับพ่อ คือแปลนคักแท้บัด
ครับ <laughs> ผมใช้เครื่องตัดหญ้า
โอ้ ตัดหญ้าแล้วก็หลกเอา
รกนำ ตัดหญ้านำ
โอ้ย เบิ่งครับพี่น้องแปลนอีหลีเด้อครับเด้อ แนมไปเห็นตั้งแต่ต้นฝรั่งของเพิ่นเลยเด้อครับเด้อพู้น สุดพู้น โอ้
ผมสิใช้ ใช้เครื่องตัดหญ้าดา แบบว่าใช้เครื่องตัดหญ้าดาเอาเลย
โอ้
ปั่นเลย
ปั่นให้ไต่ไต่ไปเลย
ครับ ตัด ถากถาก
ส่ำ
ถากหญ้าไปเลยว่าซั้นแหม
โอ้ ส่ำเห็นให้เป็นพื้นดินไปเลย
นั่นล่ะ
โอ้ ครับ มันก็อยู่กับการเราเข้าไปศึกษาเบิ่ง
<laughs> ถามว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
<laughs>
เพิ่นปลูกหลายหลายเพิ่นก็ค่อยเอาหญ้าได้
อ๋อ ก็เลยเอามาปรับเปลี่ยนใส่ของเจ้าของ
แม่น เช้าหนึ่งก็สี่ร่อง ห้าร่อง พอ
ไปเรื่อยเรื่อยตามแรงเรา
เออ มื้อหนึ่งผมเอาห้าร่อง สามร่อง
ครับ
แล้วแต่ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยเบิ่งแนวทางเพิ่นเฮ็ดนั่นนะเพิ่นเฮ็ด
อ๋อ ครับครับ
อือไอ้เถียงนา
แล้วเราต้องเอาไม้สักอีกบ่พ่อ
เออ ค้ำยันครับ
โอ้ ค้ำต้นไม้ไว้
ค้ำบ่ให้ลมมันโยกรากมัน
โอ้ย คนต้องขยันและอดทนอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
มันต้อง เสาสปริงเกอร์นี่ก็ต้องเฮ็ดเอาเองเดะ
อืม บ่แม่นว่าเห็นหลายหลายช่องแล้วไปเห็นตั้งแต่ตอนเพิ่นเอาผลผลิต
แม่น ไปเห็นแต่ความสำเร็จส่วนมากสิไปถ่ายแต่ความสำเร็จแต่ว่าคือจริงจริงแล้วนี่
ครับ ครับผม บ่มาเห็นตอนเราเฮ็ด
โอ้ย ตอนเฮ็ดนี่อุปสรรคมันหลาย
ครับ สั่วสิได้เนาะพ่อเนาะ
เพื่อสิได้
นี่แหละครับพี่น้องครับบ่าวนองก็มาพาพี่น้องมาเบิ่งเป็นแนวทาง
เป็นแนวทาง
ตั้งแต่เริ่มปลูกและก็นี่คือเข้าสามเดือนแล้วก็พาพี่น้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งบ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้ตอนแรกไปเห็นผลผลิตเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นมันบ่แม่นธรรมดาคันเราสิจ้างเขานี่บ่มื้อละสามร้อย สามร้อยเราสิเอาเงินไสมาจ้างเขา
ครับผม
เพราะว่าเราบ่รายได้เราทันละเข้ามัน
อืมเพราะว่าช่วงนี้คือเราต้องเฮ็ดไปถึงเกือบปี
แม่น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 
<laughs> จั่งจะมีรายได้เข้าหาเรา
แม่นครับคิดว่านะ
อืม
คิดว่า
ครับผม
จักมันสิแน่นอนบ่แน่นอนก็คิดว่าซื่อ
ครับเราต้องเราต้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ก็คือช่วงที่เราลองผิดลองถูก
แม่นลองผิดลองถูก
ไปนำ ครับ
ถูกต้องเลยล่ะ
เพราะว่าเว้าง่ายๆก็คือช่วงนี้พ่อเป็นผู้เลี้ยงต้นไม้ก่อน
แม่น
เนาะ
ครับ
คือเราเราซื้อมาแล้วเราลงทุนแล้วเราต้องเลี้ยงเพิ่นไว้ก่อน
ครับ
ต่อไปบาดนี้ก็คือช่วงเจ็ดเดือนสิถึงปีเข้าไปนี่เพิ่นเริ่มจะเลี้ยงเรากลับคืนมา
แม่นแม่นครับ
ครับเพราะว่าเราสิเฮ็ดปลูกสีดานี่ก็คืออาศัยระยะปลูกเทื่อเดียว
ปลูกอาศัยว่าปลูกเทื่อเดียวเราเก็บผลผลิตยาวนะ
โอ้ เห็นผลผลิตยาวเลย
บ่ต้องว่าเออบ่ได้ปลูกหลายเทื่อ
ยากแหน่ก็ต้องอดเอา
มันแม่น
ครับนี่แหละครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าจะเห็นตั้งแต่ตอนเพิ่นเอาผลผลิตไปขาย
<chuckles>
เราต้องมาเบิ่งตอนเพิ่นเฮ็ดนำแหน่ว่าสั่วสิได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับสั่วสิได้แล้วก็ไปได้ตอนช่วงเป็นผลผลิตแล้วได้ราคาบ่นั่นบ่นี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับนี่แหละครับพี่น้องครับความลำบากความยากสั่วสิได้มาเด้อครับเด้อนี่บ่แม่นว่าธรรมดาเพราะว่าเพิ่นก็ลงทุนหลายเติบแต่ว่านี่ก็คือพอเริ่มจะเห็นแล้วโซนทางพุ่นกำลังตัดตัดยอดสิออกออกดอก
ครับถ้าเรามีไฟฟ้าวิธีแบบว่าเป็นที่นูนที่หยังนี่สิบ่ได้ลงทุนหลายเดะครับ
เนาะพ่อเนาะ อ๋อ โอ้สิบ่ได้ลงทุนหลายเลย
บ่ครับไฟฟ้าเราซื้อเราซื้อซัมเมอร์มาลงนี่ก็อยู่ประมาณเจ็ดพันแปดพันหรือว่าหมื่นหนึ่งนี่เอาตีเต็มที่หมื่นหนึ่งเลย
อ๋อ ครับผม ครับ
แล้วก็ระบบน้ำนี่ก็บ่ถึงหมื่น
อืม
ต้นพันธุ์นี่ก็ตีว่าหมื่นหนึ่งถ้า
ครับผม
ต้นพันธุ์นี่ต้นละสิบบาท
โอ้สิบบาทแม่นบ่พ่อ
สิบบาท
เราสั่งมาเทื่อละ
ถ้าเป็นกิมจูนี่สิบบาทครับ
จักต้นบาท
เราสั่งมาเทื่อละร้อยต้นเราสิมาซำเทื่อละร้อยต้นร้อยต้นร้อยต้นเราเฮ็ดเป็นล็อตเป็นล็อตว่าเราสิปลูกมื้อละจักต้น
ครับ ครับผม
เราปลูกมื้อละห้าสิบต้นสองผัวเมียเราก็ปลูกมื้อละห้าสิบต้นเราก็สั่งมาร้อยหนึ่ง
อืม ครับ
ปลูกสองมื้อบัดนี้ก็เซามีแรงมื้อหนึ่งเราก็ปลูกอีกคือ
<laughs> ครับ
นะซะ
ขยันอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เบิ่งเลยครับโอ้โซนทางพู้นบานซะมางามกว่าบานพ่อ
อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งครับ
ไปเบิ่งบ่ บ่